ที่ว่าปัดปัดโอย
ปัดปัดตู้ซันตัวนะ
เออเก็บ
สวัสดีครับก็มาอยู่กับช่อง YouTube ต.ต๊ะ ดั้มซิ่งประสาทนะครับ มาดูครับใครมาครับรถใครครับ มากินก๋วยเตี๋ยวครับ น้องนนท์ไปเสร็จพ่อมานะครับ อันนี้ไม่ใช่แฟนเสยดม เนี่ย
ติดโดนไว้บอย
ใช่ไหม
จอดมองตัวแกไม่ว่าอะไร
สิบอะไรเยอะแล้วเนาะมาวิ่งบ้านละปีรวยจังเที่ยวไปเด้นี่
อืม
สองร้อยกว่าเที่ยวแล้วมั้ง
ไม่ถึงหรอกถ้าวันนี้ได้สามสิบ
นี่เคยไม่ถึงหมด
ถ้าวันนี้สามสิบมันจะได้มันเกือบ
อ่า
วิ่งแต่
สองร้อย
หน้าดินนี่ก็สามวันร้อยแล้ว
เมื่อวานในยี่สิบสามเอง
โอ้ก็ มันก่อนก็สามสิบกว่าแล้ว
วันวันแรกก็สิบ บอกวันที่ย้ายบอย้ายเล่นๆน่ะย้ายไปย้ายมามัน ไอ้เนี่ย
เหมือนอะไร
โอ้วันนี้ครบแล้ววันนี้ครบร้อยแล้ว
ครบแต่เมื่อวานแล้ว
ไม่ครบไอ้เฉพาะหน้าดินนี่นะ
ถึงยังมั้ง
ถึง
ไปนู่นก็วันละสิบเจ็ด สิบหกสิบแปด
โอ้พวกทีมงานรถพ่วงไม่มีใครกินข้าวเลย
นะ
ทีมงานรถพ่วงอ่ะ
งานพวก
อืม
วันนี้เดี๋ยว
ฮอนดีเนาะคันนี้นะ อ๋อไหนว่าไปเติมน้ำมัน
เธอทิวพร้อมบอกคัน
ไอ้ด้วนก็ไอ้ด้วนไอ้ด้วน
ฮะ
คันขาวนี่เธอทิวพร้อมบอก
เธอเที่ยว
เอาไม่เอาไม่ทำ เจ๊เจ๊ใหญ่เขามาคุมเด้อ
อืม
ปกติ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 ไปทำแล้วปกติจะ
สีส้มนะ สีส้ม
เออ
จัดนอนเล่นแล้ว
สีสด อยากไปคอนเองใหญ่วันทำงานดอกเทียงอยู่แล้ว
ติดซะร้อนมัน
วัน
ถ่ายไว้เหรอ
ใบตะนอก
นั้น
มีการถ่ายดิ
<laughs>
ก็ไม่วันใบตะนอก
มีการแอบถ่ายด้วย
แอบถ่าย
ถ่ายแบบ
อ๋อ
ถ่ายสบอยกินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยอะไรยาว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 แต่ผมไปให้คนอื่นเขาด่าใน
เออ
ในช่องเลย
เอารถจุย
โอ้ตัดน้ำ
ตัวเที่ยวอยู่เนี่ยกันนะ
โอ้มันได้งานนอกเยอะเลยเจ๊ป่ะ
อ่าตรงนั้นสองเที่ยว
มีแต่เที่ยวสี่ร้อยนะเที่ยวผมผมได้เที่ยวนึงสี่ร้อย
มาตรอน
รายการนี้นะ
อ่า
ปีเที่ยวเนี่ยเนี่ยมาเที่ยวเนี่ยเจมส์เนี่ย
ไม่
เด้งสิเจมดับห้อง
เคาะ
ไอ้เคยปีเที่ยวเนี่ยตรอ
มาจะหมุย
เอาเจมส์จะมวยมั้ง
บอนกองมือเนี่ยเลย
เตะเนี่ยมา
เนี่ยมาค้างไปเตี้ยอ๋อ
เออ
ไอ้เจมสอง
ทำท้องเลย
เออเสียเจมแปดร้อย
คนละข้าง
ทำน้อยทำ
ทำนะไอ้น้องตะจะมาขันมาเที่ยว
เอ๊ะมันจะหนกเตี้ยแต่ไม่เนี่ย
ไม่ไหวหรอก
มาจะนมเตี้ยหมุย
ไม่ไหวก็
มันก็กี่เที่ยว
อ่า
อากฟังขนมปี
บาท
อ๋อ
สี่สิบ
มันจำอยู่เรียนมุยก็เราก็kita
กี่เที่ยว
ก็
เตะ
บอยแถมเที่ยวหนึ่งไงเกินไปเที่ยวหนึ่ง
นูบาร์เทม
โอ้บ
จอดรถนายชงายเลย
ก็จอดน้อยง่ายหน่อยตึ้งนี้
เดี๋ยวคัน
ก็บอกว่าคนละห้าเที่ยวเนาะเสียบอยไปหกก็ไปหกเที่ยว
จีว่าวันนี้ไปซักเสื้อผ้าด้วยมั้ย
ฮะ
ซักเสื้อผ้าด้วยมั้ย
ไปแล้วเนาะ ไปล้างรถด้วยมันคุยมันแล้วรถ
ไปไหน
ไปร้านเสร็จนะไปล้างรถ
โอ้ล้างพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้ก็ หมดงานแล้วล้างมาก็วิ่งเหมือนเดิมเนี่ย
ผม
เอาเส้นเล็กน้ำใส
แสงโยเกลือหมูวะ
ร้อง
เมื่อคืนผมตื่นตีตีสามกว่าเอาเปิดเพลง
อืม ได้ยินอยู่ อาจจะเอาขวดโยนแล้ว
ถ้าได้ตื่นแล้ว ไม่เป็นไรต้องเช็ครถเช็คอะไรแล้วก็ไม่แล้วนอนไม่หลับเลยนะแล้วก็อยู่เลยที พอดีตา
เห็นรถเสียต้อมหมอกันชนไปแล้ว
โอ้รถแรงเนาะยิบยิบแค่นั้นระดับเสียต้อม
รถใหม่ จมน่าจะจมหน้ามั้งหน่อยเนาะถอยบ่
เติมหน้าแล้วถอย
ถอยบ่
นะ
เนี่ยพายก็เนี่ยพายกับพายก็
เนี่ยหน่อยเธอจ้องไทยลิงเมื่อกี้
ยังคุยกันไม่จบเมื่อนั่งคุยบอก
มานั่งเนี่ย
รถไถไม่ต้องกลับบ้านหรอกนอนอยู่บ่อยวันคืน ฮะ
เน้นเน้นไปพอเลย
สอสอ มันไปดันเนาะ
ไม่ค่อยได้
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วครับ ชีวุฒิก็มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับดูครับ เดี๋ยวขอตัวไปเอาดินก่อนนะครับทำเที่ยวก่อนครับวันนี้เพิ่งได้สิบสิบกว่าเที่ยวเองครับรถยางแตกครับ นะครับพากันกินก๋วยเตี๋ยวครับ รถพี่วุฒิมานะครับวันนี้มา มาหาน้องนนท์นะครับได้ยินข่าวว่าน้องนนท์ขนเด็กนะครับ เลยพี่วุฒิว่ามาติดตามดูหน่อย ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ